เฮียเฮียเฮียต้องลองตันอีกทีหนึ่งอะ
War Beast spotted in the Legion bot jungle.
น่าจะได้อยู่แล้วเฮียตันอีกรอบหนึ่งได้ปะล่ะเดี๋ยวช่วยตีวิตาเลยฮะ
วอล์กเข้าเลยวอล์กเข้าเลย
เย้เอาเลยเหรอเฮียเอาเลยเหรอ อีกทีหนึ่ง ติดติดติดเคลียร์เฮีย เฮียติดคลิปเฮีย
Monkey King is missing from the Legion mid lane.
จบ บอกเขาไอ้เฮียสกาวโคตรเกลียดนะต้นเกมอะ กลางว่าไงครับ
Witch Slayer is missing from the Legion top lane. War Beast spotted in the Legion bot jungle.
รุ่น ล่างอะพี่ พี่ตัดรุ่นบนปะ ผมอยู่รุ่นบนอะ เอาเลยแล้วกันเดี๋ยวผมสับแม่งกัน ผมไม่ตายหรอกพี่เฮียลิงเลือดเต็ม พี่ต้องล้อหล่อ พี่ต้องล้อหล่อมันอะแต่ในป่ามันกำลังไล่กันอยู่เห็นปะ น่าตายมากเลยพี่ ไอ้เฮียวาบินอะ
เฮ้ยมึงดูฟินดิมึงดูฟินดิฟินจะเอาด้อนไหนเห็นปะ
เออโอเคเดี๋ยวกูเดินกูเดินกูเดินไปแก๊งกูเดินไปแก๊ง ดอนล่อมาแล้วเนี่ยมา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 อยู่มาอยู่
เฮียวอลบิดก็จะตายแล้วนะวอลบิดจะตายแล้ววอลบิดเหลือสิบเปอร์เซ็นต์
มึงใจเย็นดิไอ้เหี้ยกูต้องฆ่าทีละตัวไอ้สัส
Killed, Flint Beastwood.
วอลบิดต่อเพื่อนวอลบิดต่อวอลบิดต่อวิ่งไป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  เดี๋ยวกูยืนเลนเองกูทำให้เห็นเอง
ไอ้เหี้ยแม่ง กดกดตรงไอ้นั่นได้เลยพี่ กด X แล้วปิดไมค์ได้
Witch Slayer is missing from the Hellborn top jungle.
เลยพี่ หูดูพี่หู ดู
Arachna is missing from the Legion top lane.
โอ้แม่ง สเกลกูแม่ง
War Beast is missing from the
ฮอนนี้เขา ฮอนนี้ถ้ามาห้าคนนี่ หมั่นไส้ใครเตะได้เลยนะ <laughs> กดเตะเลยอ่ะ โหวตสามคนแล้วเตะออกได้เลย
เดี๋ยวตันให้เลย ไปไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
Voodoo Jester killed War Beast. Monkey King is missing from the Legion mid lane.
อืมอืมอืม
Chipper killed Arachna.
อ่าเสกกูจบแฮมเมอร์ได้เลย
ออกแล้วมั้ง
Chipper activated double damage.
อืม ทีนึง ทีเดียว ทีเดียว
Chipper killed Flint Beastwood.
อืมโดน
Scout killed Witch Slayer.
อยู่อยู่อยู่หลังฟินนะเอาได้นะฟินอะมีโซโลมีอะไรปะ
Scout killed Flint Beastwood.
อื ม ผมมันมีความรู้สึกว่าผมเล่นฮอนเนี่ย
Your tower damage.
ดูฮีโร่มันวิ่งตามกันยากมากเลยอะ เวลาวิ่งไล่ตามอะใช่พี่มันรู้สึกว่ามันจะช้า
ไปบน
ตายฮูดู โอ้โหแม่งเล่นโคเด็กชิ้นแรกด้วย ที่เด็ดเจ็ดสี อ้าว โดนนะเฮีย
One shot, one kill.
อ่าแปลงร่างดีแปลงร่างหนีก็ตาย
Scout killed. War Beast.
อ้าวแล้วมึงก็เดินไปให้มันเห็นนะว่าหมามันอยู่นั่นนะแล้วไอ้เหี้ยฟินบอทไปเนี่ยแล้วก็ไม่เห็นว่าผมเดินมา อืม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 
Voodoo Jester killed. Flint Beastwood. Monkey King killed. Voodoo Jester.
ต้องถอย แรง แต่ว่ามันน่าจะเกือบตายอะ โอ้โหดูดิพี่ดูมันดูแค่มันสกัดดิ นี่มันแค่รูดนะเนี่ย
Armadon killed. Witch Slayer.
รอ
Armadon killed. Arachna. Your tower is taking damage. Scout killed. Monkey King.
ไม่ให้พี่ปลดอาวุธไงเดี๋ยวมันเล่นเราก่อนไง มันเป็นค่าศึกพี่มันต้องถูกฆ่า นี่ตัวหนึ่งนี่ ขอลองหน่อยแล้วกันว้ากลัวกลัวเรียกหมาเฉยไอ้เหี้ย ว้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยมากับฟินนี่นะ
I walk the road of vengeance. I'll check it out.
I'm on my way.
Like a whisper.
อืม
มามามา
อืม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  อืม ตายแล้วไอ้ไม่น่า
น่าจะตายนะ
ไม่น่ารอดหรอก
Almost there.
Voodoo Jester killed.
ฟินต่อเลยวะฟินต่อเลยวะ
War Beast.
โอ้โห
Chipper killed.
บางทีกูก็สงสัยนะว่ากูเล่น carry หรือกูเล่นตัวแก๊งเนี่ยมึง
Arachna killed.
แม่งไม่ให้กูฟาร์มเลย
Hammerstorm.
วิ่งกลับเลยวะ
Killed. Witch Slayer. Arachna killed. Armadon.
เดินหาเลย
Chipper killed. Arachna.
อืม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  อืม
Killed. Flint Beastwood. Your tower is taking damage. Witch Slayer killed.
หิวขี้หมา
Hammerstorm.
หิวขี้หมา หิวขี้หมา หิวขี้หมา
Your tower is taking damage.
อันนี้มันนอนเล้าผมพี่มันนอนเล้าผมไอ้เหี้ยดิ
Flint Beastwood. Your tower has been destroyed.
ไอ้เหี้ยมันนอนเล้าผมอะ ได้เล่นดิ ไอ้เหี้ยแม่งไอ้ลิงบาบูนไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเจอกูเลย ตึงมาก โอ้โหพี่ดูหูดูเลยเหี้ยแม่งของจริงอะแม่งวานดัก เต็มบบจัดอะ เอ้ามึงเอาดอนหนีกูทำเฮียอะไรกูมาแก๊งโอ้โหแม่งแทงวิ่งหนีกู กูก็นึกว่าพี่พี่ดอนเขาเจ้าต่อเฮียวิ่งหนีเฉย เสริมเสริมเสริมเอาตายชัวร์เสริมอีกทีนึงนะ
Voodoo Jester killed. Flint Beastwolf. Chipper activated. Regeneration. Monkey King killed.
อุ้ยอีอะไรเนี่ย
Voodoo Jester.
โอ้โหโคตรแรง แรงจัด เฮียลิงนี่ไม่ใช่แล้ว มันมีหวานอยู่นานเลยนะเว้ย ลักหน้าได้เว้ยผมลองเปิดให้กันนะ เอาเอาวิลเล่ดีกว่าผมว่าวิลเล่
Your tower is taking damage.
โอ้โห
Chipper killed.
โอ้โห ผิดแผนนะพี่ผมว่ามันเกินไปหน่อยว่าลักหน้าเนี่ย ล่างหน้าเยอะ แล้วแฮมเมอร์ไม่ดันบ้าน ล่างหน้าเยอะ
ระวังหวาดด้วย
เออผมเห็นแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีอันหนึ่งเอามามาแล้วลิงมาแล้วลิงวอลเข้าแล้วตรงข้างล่างอ่ะ อืมเอาแม่งก่อนเลย
Scout killed.
สัตว์
Witch Slayer.
หลายรอบแล้วหลายทือ
Hammerstorm killed. Monkey King.
โอ้ดูดูดังหน้ามันนะผมอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่แม่ง
Arachna killed. Scout.
เป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ย
Hammerstorm killed.
โอ้โห
Arachna.
ไอ้สัตว์ ต้อง ต้องใบมัน เว้ย
Witch Slayer killed. Voodoo Jester.
มาดิ มาดิกลัวกลัวกลัวพี่กลัวกลัวก็กลัว
Chipper activated. Illusion.
ไปพี่เฮ้ยตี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 
Chipper killed. Arachna.
ถอยพี่ถอยถอยพี่ตัวจริงพี่แทงอยู่พี่ ตัวจริงพี่แทงอยู่ เอ้ยเอ้ย
Monkey King killed. Hammerstorm.
อืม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 
Armadon killed.
โอ้ฟิน มาอีก
Witch Slayer.
เยดอนแตก
Armadon killed. Flint Beastwood.
อืม
Your tower is taking damage.
อืมมึงอะหลายหลายทือกับกูแล้วมึงอะหลายทือกับกูแล้วกูขอเลย
Armadon killed. Warbeast. Scout killed. Arachna.
สัตว์
Voodoo Jester killed.
โอ้โห
Flint Beastwood.
ไอสัตว์
Monkey King killed. Chipper.
มันจะแปลงร่างหนี
You've destroyed an enemy tower. Arachna killed.
โหแล้วหน้าโคตรอึดอะ
Your tower is taking damage.
เฮ้ย
Scout killed.
อย่า
Witch Slayer.
อย่าอย่าอย่า โอ้โหกูร้องหนีต่อไปแล้ว เฮ้ยเฮียนี่จะโยนตีใส่กูเนี่ยเอ้ยพี่กู พี่กูลองปรับคีย์อยู่ด้วย
Scout killed. War Beast.
เฮียนี่จะตีใส่กูอีกแล้ว พี่เห็นมันง้างมาแล้วเมื่อกี้ แม่งง้างมันตีใส่ผมแล้วรักหน้า อย่านะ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 
ตันได้ปะสักตัว
โอ้โหหวานนี่ไง โอ้โหกูโดนอีกแล้วเฮีย
Chipper killed. Arachna. Voodoo Jester killed.
แฮมเมอร์ทาฟ้าวะ
Flint Beastwood. Hammerstorm killed. Witch Slayer. Monkey King killed. Voodoo Jester.
แล้วมันก็ไป
You've destroyed an
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล double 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 เอา
ไม่เอาจะแกงกลาง
Monkey King killed. Chipper.
อืมอืมอืม
Scout killed. Arachna.
ขอสักทีเถอะมึงเนี่ย อืม
Scout killed. Flint Beastwood.
อืม
Armadon killed. War Beast.
หมด
Scout killed. Witch Slayer.
มึงเก่งไงไอ้เหี้ย โดนกูสับก็ตายไอ้เวน ฟินซื้อเกิดอ่ะมันมาเว้ยเกิดเร็วจังวะ
Hammerstorm killed. Flint Beastwood. Slayer.
ไม่ไหวแล้วเฮ้ยทีมนู้นสู้เราไม่ได้ละ
Monkey King killed. Armadon. Voodoo Jester killed. Monkey King. You've destroyed an enemy tower. Voodoo Jester killed.
โอ้โห
Arachna.
เดี๋ยวผมไม่ต้องมาไหวชิว
Arachna killed. Chipper.
ไม่ต้องถือมือ
Voodoo Jester killed. Flint Beastwood.
นั่นบ้านเนี่ย
Your tower is taking damage.
นี่ เกมได้เปรียบหลอยอย่างเดียวโอ้โหมันหลอยมันจัดเลยฮอนเนี่ย
You've destroyed an enemy tower.
พี่ดูผมสับบ้านนะโคตรมันอะกับแฮมเมอร์ตีเลย ปั๊บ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 อุ้ยโอ้โหบ้านโคตรบางอะพี่ เอ๊ะบทเตะใครอะ มันเดินติดกันนะพี่ดูดิ ดูดิ
Scout killed. Witch Slayer.
โอ้โหมันตีใส่กูอีกแล้ว
Arachne. Voodoo Jester killed. Monkey King.
พี่ไอ้เหี้ยนี่มันเอาผมคนเดียวเลยอะสี่ตัวในเกมเนี่ย
Chipper killed. Flint Beastwood.
ไว้ก่อนเลยวอลบีดไอ้เหี้ยทีมนู้นนะ แต่กูไม่ไหวละกูต้องนูแล้วแหละจังหวะเนี้ย หลายทีละสี่ตัวในตายเพราะแม่งเลยดูดิพี่ดูดูมันตีของเองเหี้ย ฟ้ามันน่าอยู่กับฮูดูพี่มันเอาให้ฮูดู ปล่อยเลยเฮียเลนไหนได้เฮียเอาสักเลน
Check it out. The road of vengeance. Like a whisper. For the
แต่ถ้าเกมมันเสียเปรียบจริงผมว่าก็ไม่ได้เปรียบเลยนะจริงๆ แต่แต่แต่ว่ามันก็โกงจริงๆอ่ะ อยู่ช่วงเทสนะ ใช่ไหมเขาอาจจะแบบกำลังหา ไปเรื่อยอะไรเงี้ย หาดูแบบอ๋อ จุดอ่อนบั๊ก โอ้โห ลาหน้าอยู่ไหนวะลาหน้าอยู่ไหนวะ อยู่นี่กูเห็นมึงแล้วลักหน้าโอ้ย
Monkey King killed. Hammerstorm. Warbeast killed. Armadon. Arachne killed.
โอ้ยทีเดียวเลยดิ
Jester. Scout killed.
พี่คนโคตรควายเลย
Flint Beastwood.
แล้วผมเล่นฮอนแล้วผมสอนบูทได้นี่ผมบูทแล้วนะบูทใหม่อ่ะ โอ้โห หวานเจี๊ยบกันอีกแล้วเจี๊ยบฮอน โอ้โหพี่อย่าพูดเลยเรื่องมันผ่านมาแล้ว เบอร์เซิร์กเบอร์เซิร์กเบอร์เซิร์กกูรู้ไอ้เหี้ย โอ้ ไม่แตะ
มันแม่งแม่งลากหนีเลยเนาะ
อือหือ บี เค บี หาลักหน้าดีกว่าโก หาลักหน้าลักหน้าอยู่ไหนลักหน้าอยู่ไหน อ้าวไม่เจอลักหน้าแต่จะเจอวิสเลไป
Killed. Witch Slayer.
สองทีพี่
Whisper.
สองทีบรรลุธรรม
Armadon killed. Monkey King.
เฮียหน้าน่าอยู่แถวนี้แหละ ผมดูทรงแล้ว
I walk the road of vengeance.
กูไม่ออกหนูด้วย กูไม่ออกหนูด้วยบอกให้ เรียกว่าโปเต้ดีกว่าพี่ อู้อู้จึ๊กจึ๊กเบอร์เซิร์กด้วยกูเอาเบอร์เซิร์กด้วย
Flint Beastwood.
โคตรเลือนไหนไอ้
Yet.
ฮอนหลักก็อย่าหวังว่าผมจะออกอย่างเงี้ย
The road of vengeance.
ฮอนนี้ปลดปล่อยหน่อย
For the Legion.
Killed. Witch Slayer. Witch Slayer. Killed. Chipper.
เบอร์เซิร์กตีป้อมโอ้
You've destroyed an enemy tower.
โหสับป้อม
You've destroyed an enemy structure.
โอ้โห ไว้ก่อนเกมหน้าได้พี่ไม่ เป็นไร
Destroyed an enemy structure. You've destroyed an enemy structure. You've destroyed an enemy structure.
โอ้ชนะเฉยทีมรู้นะโดนวอร์บีกับไอ้นั่นแม่งโยนเกมวอร์บีกับฟินอะ
You've destroyed an enemy tower. You've destroyed an enemy tower.
โอ้โห
Killed. Hammerstorm.
จริงพี่ ลิงพี่ลิงเลยเอาพี่ว้าววิ่งตามวิ่งตามราชาโปขอบคุณครับพี่ชายใหญ่
Witch Slayer killed. Voodoo Jester.
ฮึบ
Scout killed.
เบอร์เซิร์กวิ่งหนี
Witch Slayer.
เบอร์เซิร์กไปแล้วเฮ้ย
Scout killed. Arachna.
มีเบอร์เซิร์ก
Scout killed. Flint Beastwood.
มันวอล์กพี่มันวอล์ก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 ไปหน่อยมาดิโอ้ตอนจบก่อนนะโอ้กำลังมัน